สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารจากประกาศคณะกรรมการอ้อย เรื่องการจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2564 ครั้งที่ 1 เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อย สามารถส่งอ้อยเข้าโรงงานได้ตามบทบัญญัติของกฎหมายนะคะ ความสำคัญและสิทธิประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ได้จดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ชาวไร่ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนชาวไร่อ้อย หรือแยกจดสิทธิ์การส่งอ้อย ยื่นคำขอจดทะเบียนระหว่างวันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2564 เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา 9.00 น.จนถึง 16.30 น.ณ สมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือ สาขาเอราวัณค่ะ